โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ การเก็บเงินจะมองว่าเป็นเรื่องง่ายก็ได้ จะมองว่าเป็นเรื่องยากก็ได้เช่นกันนะคะ เราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าในวัยทำงานหลายคนมักจะไม่สามารถเก็บเงินได้ เพราะอะไรหรืออาจจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตมากมาย หรือไม่ก็มีสิ่งยั่วยุต่างๆ ทำให้เราเกิดกิเลสและความอยากได้สิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นมือถือกระเป๋า เสื้อผ้า เครื่องสำอาง และอื่นๆอีกจีปาถะนะคะ เหตุเหล่านี้ล่ะค่ะ ทำให้เราออมเงินไม่อยู่ หรือว่าเก็บเงินไม่ได้สักที มันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาการเงินเลยนะคะ จะว่ากิเลสก็ได้นะคะ นั่นก็คือสาเหตุที่เราไม่มีเงินออม ไม่มีเงินเก็บ พอถึงเวลาใช้เงินก็ต้องกู้หนี้ยืมสิน สิ่งเหล่านี้จะตามมาจากการกู้หนี้ยืมสินก็คือดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายนะคะ ยิ่งนานวันหากปัญหานี้ยังเรื้อรัง แล้วพอส่งไม่ทันเจ้าหนี้แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น ก็คือวังวนของการกู้ยืมต่อไปอีกเรื่อยทำให้เราเป็นหนี้ไม่รู้จบนะคะ ในวันนี้มีหัวข้อแนะนำในเรื่องของเทคนิคเก็บเงินแบบง่ายๆนะคะ เป็นหัวข้อชวนคิดที่เราลองไปฝึกใช้ดู จะมีการรวบรวมเทคนิคต่างๆที่น่าสนใจมาให้ลองฝึกดูนะคะ เราจึงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการออมเงินจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสุดของชีวิตเราก็ว่าได้นะคะ เมื่อเราออมเงินจากเงินน้อยๆก็จะไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ เงินที่มีก็จะค่อยๆสะสมเพิ่มพูนขึ้นจากหลักร้อยถึงหลักพัน จากหลักพันถึงหลักหมื่น จากหลักหมื่นจนถึงหลักแสน แล้วก็จะเพิ่มพูนทวีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อทำจนเป็นนิสัย เราก็จะเห็นเงินในบัญชีเพิ่มขึ้น แน่นอนนะคะว่ามันจะทำให้เรามีพลังในการออมอย่างไม่รู้จบทีเดียวละค่ะ การออมเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย ในวันนี้บทความนี้เขาก็มีเก้าเทคนิคในการเก็บเงินให้อยู่หมัดนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละวิธีบางวิธีเราก็เคยพูดไปใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เป็นเทคนิคที่ง่ายแล้วก็ทำได้ทุกคนแน่นอนนะคะ ข้อสำคัญมันอยู่ที่ว่าเรามีความตั้งใจ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เรามาลองดูนะคะว่าเทคนิคไหนบ้างที่เราน่าจะชอบและลองไปทำดูนะคะ เทคนิคข้อที่หนึ่ง เทคนิคนี้เราพูดบ่อยเลยนะคะ การออมก่อนใช้เสมอค่ะ วิธีนี้อาจจะได้ยินจากสื่อต่างๆ พบเจอบ่อยเลยนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เพราะเพียงแค่เรามีรายได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือเป็นคนทำงานฟรีแลนซ์นะคะ เมื่อมีรายได้อาจจะเป็นแต่ละเดือนหรือแต่ละครั้ง เราก็หักเป็นเงินออมทุกครั้งนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนส่วนใหญ่มักทำไม่ได้นะคะ เนื่องจากหลายคนชอบคิดว่าไม่เป็นไรนะใช้ก่อน เดี๋ยวก็เหลือ แล้วค่อยเก็บก็ทันนะ พอใช้ไปใช้มา มารู้ตัวอีกทีนึง รายได้ที่ได้มาก็หมดเสียแล้ว ทำให้ไม่ได้ออมสักที และก็ทำให้เราเข้าสู่วังวนของการเป็นหนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นหากเราต้องการมีเงินเก็บ ก็คงต้องออมก่อนใช้อย่างน้อย เดือนละห้าร้อยบาทนะคะ เมื่อเราเริ่มชินกับการเก็บออมแล้ว เราค่อยๆเพิ่มสะสมทวีเพิ่มขึ้น อาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน หรืออาจจะสุดๆไปเลยก็ได้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ซึ่งอันนี้ก็อาจจะโหดนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าทำได้เราจะเห็นการเพิ่มพูนของการออมเงินอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ เทคนิคที่สอง เปิดบัญชีใช้สำหรับฝากเท่านั้นค่ะ เมื่อเราทำข้อที่หนึ่งได้แล้วนะคะ เมื่อทำการออมก่อนใช้ได้แล้ว ปัญหาต่อมาก็คือ หากเรายังเก็บเงินในบัญชีที่มีโมบายแบงกิ้งและบัตรเดบิต เราจะไม่สามารถที่จะเก็บเงินได้นะคะ เพราะว่ามันง่ายในการทำธุรกรรม ทั้งกดเงินในตู้ เอ ที เอ็ม และโอนเงินผ่านโมบายแบงกิ้ง เพื่อลดความเสี่ยงที่เราถอนเงินออกมา เราก็ควรจะไปเปิดบัญชีต่างหาก โดยบัญชีนี้จะต้องเป็นบัญชีที่ไม่ใช้โมบายแบงกิ้งและไม่ทำบัตรเดบิตด้วยนะคะ มีแค่สมุดบัญชีเท่านั้นค่ะ เพื่อใช้ในการอัพบุ๊กว่ามียอดเงินเพิ่มพูนเท่าไหร่แล้ว และพอเกิดอยากจะถอนเงินจริงๆ มันก็จะยุ่งยากนะคะ จนเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากไป เรามีความรู้สึกว่าขี้เกียจในการเดินทางไปธนาคาร จนเรายอมแพ้ที่จะถอนเงินในครั้งครั้งนั้นไป สุดท้ายเงินจำนวนนี้ก็จะได้ใช้ในกรณีที่เรามีความจำเป็นจริงๆ จำเป็นสุดๆนั่นเองค่ะ เทคนิคที่สามนะคะ เก็บเศษเหรียญที่เหลือใช้มาหยอดกระปุกค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีพื้นฐานสุดๆเลยนะคะ เพราะปกติเราต้องกินต้องใช้อยู่แล้วนะคะ เมื่อเราซื้อของทุกวันก็ไม่แปลกนะคะ ที่จะเจอเงินทอนที่เป็นเหรียญจากพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็นำเหรียญเหล่านี้แหละค่ะ ที่ได้กลับมาบ้าน ก็มาออมเหรียญต่อ ได้มาเท่าไหร่ก็เก็บใส่กระปุกออมสิน อย่าเอาออกมาใช้นะคะ พอถึงสิ้นปีลองออกมานับดูนะคะ รับรองว่า ฟินแน่ๆเลยค่ะ เทคนิคข้อที่สี่นะคะ หากเศษเงินเดือน หากในทุกเดือนเราได้รับเงินเดือนเป็น ยอดที่มีเศษ แล้วก็นำเศษเหล่านั้นมาเก็บออมค่ะ สมมุติว่าเราได้รายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เศษของเราก็คือ ห้าร้อย บาท เหมือนการเก็บออมภายในเวลาหนึ่งปี เชื่อไหมคะว่าเราจะเก็บเงินได้ถึง หกพัน บาทเลยทีเดียว ก็ไม่น้อยนะคะ แม้ว่ายอดอาจจะไม่เยอะมากนัก เทคนิคข้อที่ห้านะคะ ประหยัดเท่าที่ทำได้ อันนี้คือหัวใจของการออมก็ว่าได้นะคะ การประหยัดก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้สามารถเพิ่มเงินออมได้นะคะ เช่นการงดช้อปปิ้งของที่ไม่จำเป็น การทำอาหารทานเอง การจำกัดเงินใช้ในแต่ละวัน ถ้าเป็นไปได้ หากที่ทำงานของเรามีกาแฟบริการให้เราฟรี เราก็สามารถที่จะใช้ ของที่ทำงานมาทานได้นะคะ แค่นี้เราก็ประหยัดค่ากาแฟ และก็ช่วยประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะคะ พอค่ากาแฟแต่ละแก้วก็ราคาไม่ถูกนะคะ อย่างน้อยก็ สามสิบสี่สิบ เป็นขั้นต่ำราคา เทคนิคข้อที่หกนะคะ เก็บแบงค์ห้าสิบค่ะ แบบนี้ก็มีคนชมกันเยอะนะคะ เป็นวิธียอดฮิตที่หลายคนมักจะชอบกันค่ะ พอยังรู้นะคะว่าทุกครั้งเราได้เงินทอนเป็นแบงค์ห้าสิบมาเมื่อไหร่ เราก็จะนำเงินส่วนนี้ มาเก็บออมค่ะ ปกติเรามักจะเจอแบงค์ยี่สิบ แบงค์ร้อย นานๆจะเห็นแบงค์ห้าสิบโผล่มาสักทีนะคะ ดังนั้นการเก็บแบงค์ห้าสิบ มันทำให้เรารู้สึกว่าการออมไม่ได้ลำบาก ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนักนะคะ แถมยังทำให้เรารู้ด้วยนะคะว่าเวลาทอนจะได้รับแบงค์ห้าสิบหรือเปล่า วิธีนี้ทั้งสนุกและได้ออมเงินไปพร้อมกันเลยนะคะ เทคนิคข้อที่เจ็ดค่ะ เก็บเงินเพิ่มขึ้นวันละหนึ่งบาท วิธีนี้ก็มีคนแชร์เยอะนะคะ เป็นเทคนิคแสนสนุกที่ใครๆก็ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่เราออมหรือเก็บเงินเพิ่มขึ้นตามวันนะคะ เช่นวันที่หนึ่งของปีก็คือหนึ่งมกราคมใช่ไหมคะค่อยออมหนึ่งบาท วันที่สองก็ออมสองบาท ออมไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนครบหนึ่งปี ก็จะมีสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหมคะ และในวันที่สามร้อยหกสิบห้าวัน ก็จะออมครบสามร้อยหกสิบห้าบาทพอดีเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เชื่อไหมว่าเราจะมีเงินออมมากถึง หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห เยอะทีเดียวนะคะ แค่ออมเพิ่มวันละหนึ่งบาท เป็นวิธีง่ายๆ เราลองไปฝึกดูนะคะ เป็นวิธีที่สนุกด้วยนะคะ และก็เพิ่มนิสัยการออมของเราได้ง่ายด้วยนะคะ เทคนิคข้อที่แปดค่ะ การออมด้วยสลากออมสิน หรือสลากธกส.แทนการซื้อหวยค่ะ เทคนิคนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ติดการซื้อหวยเป็นชีวิตจิตใจนะคะ และทุกครั้งที่ซื้อก็ยังไม่ถูกอีก ลองเปลี่ยนไปซื้อสลากออมสินหรือสลากธกส.แทนก็ดีนะคะ มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลทุกเดือน พอครบกำหนดก็ยังได้เงินต้นคืนพร้อมดอกเบี้ยด้วยนะคะ แบบนี้เงินต้นก็ไม่หาย แถมได้ดอกเบี้ยมา แม้จะไม่มากนะคะ แล้วก็ยังได้แถมลุ้นในแต่ละเดือนด้วยนะคะ เผื่อโชคดีได้รางวัลที่หนึ่งมา โห ได้หมดเลยนะคะ ทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ย และก็ดอกผลเพิ่มพูน จากการถูกสลากนั่นเองค่ะ เทคนิคข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ออมเท่าที่เราจ่ายออก วิธีนี้ก็ดีนะคะ เป็นการซื้อของ ก็มาใช้กับการออมด้วย เป็นเทคนิคที่ยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะเมื่อเราทำการซื้อของอะไรไป เหมือนเราต้องจ่ายเงินสองเท่าเลยทีเดียว เช่น ถ้าเราซื้อของในราคาหนึ่งร้อยบาท เราก็ต้องหยอดกระปุกหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ และถ้าเราซื้อของ หนึ่งพัน เราต้องหยอดกระปุก หนึ่งพัน บาทเช่นกันค่ะ แต่ถ้าใครทำเทคนิคนี้ได้ รับรองว่าเงินออมของคุณจะเพิ่มมากกว่าทุกวิธีที่เราได้กล่าวไปเลยนะคะ เพราะปกติเรามักจะใช้จ่ายเกินตัวโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ทุกครั้งที่เราใช้จ่ายก็ออมเงินไปเท่าจำนวนที่เราใช้จ่ายด้วยนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ เก้า วิธีในการออมเงินแบบง่ายๆ เป็นเทคนิค เป็นเคล็ดลับที่คนส่วนใหญ่ก็มักจะแชร์กันบอกกัน แต่จะทำได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ความตั้งใจจริงของเราจะเป็นจุดประเด็นสำคัญในการออมเงินค่ะ การออมเงินเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ที่เราควรหันกลับมาใส่ใจ และก็ตั้งใจเก็บออม ถึงแม้มีคำพูดว่า ตายไปแล้วเอาไปด้วยไม่ได้ ใช่ค่ะ เงินนั้นเมื่อเราตายไปแล้ว เราก็เอาไปด้วยไม่ได้ แต่อย่าลืมนะคะว่า ถ้าเรายังไม่ตาย เพราะฉะนั้นเงินก็เป็นสิ่งจำเป็นต้องมีไม่ใช่เหรอคะ ไม่ว่าจะใช้จ่ายเป็นเรื่องส่วนตัว ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารักษาพยาบาล รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆอีกมากมายจิปาถะ เห็นไหมล่ะว่าเงินมันมีความจำเป็นมากแค่ไหนคะ หากในวันนี้เรายังไม่เริ่ม เรายังไม่มีเงินออม ลองหันกลับมาใส่ใจดูสักนิดนะคะ แน่ใจเลยนะคะว่าเพียงแค่เราเริ่มใส่ใจการออมเงินตั้งแต่วันนี้ อนาคตเรื่องการเงินจะได้ดีขึ้น และไม่ขัดสนอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมนำเทคนิคทั้งเก้าวิธี ลองดูว่าเราชอบวิธีไหน อยากได้วิธีไหน หรือจะลองทุกวิธีเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ดูว่าเราน่าจะเป็นคนชอบแบบไหน แล้วก็เลือกแบบนั้นมาเก็บออมได้นะคะ หรือจะมีวิธีอื่นๆในการเก็บออมมาแบ่งปันมาแชร์กันก็ได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ